ำหรับอำเภอเชียงคานรั้งราผู้คนนะคะจะทำอย่างไรดีล่าสุดนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเปิดเผยถึงความคืบหน้าการเสนอแนวคิดเชียงคานแซนด์บ็อกซ์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในอำเภอเชียงคานหลังสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่
อืม
ท่านผู้ว่าบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าจังหวัดเนี่ยมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในลำดับที่ 60 ของประเทศแล้วจริงๆเนี่ยเขามีจุดขายด้านการท่องเที่ยวอยู่ที่อำเภอเชียงคานเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีชีวิตก็เลยอยากจะผลักดันให้จังหวัดกลับมามีรายได้ถ้าคุมโควิดได้แล้วก็เลยเกิดแนวคิดอยากทำเชียงคานแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวเพื่อนำเสนอให้ศบค.ส่วนกลางพิจารณาค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการเสนอมาตรฐาน SOP ไปแล้วนะครับแล้วก็ได้รับคำแนะนำมาให้ปรับปรุงแก้ไข ซึ่งจะต้องมีการประชุมอีก2หรือ3ครั้งนั่นแหละครับกว่าจะได้บทสรุปออกมาซึ่งในหลักการตรงนี้เนี่ยคือถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ก็อาจจะทำต่อแต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็ต้องหยุดนะครับหรือแม้กระทั่งว่าถ้าทำไปแล้วนะครับสถานการณ์ที่ มันอาจจะไม่ดีหรือแย่ลงนี้ก็ต้องหยุดอย่างเงี้ยคือมันมีการแปรเปลี่ยนที่ขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ข้อมูลข้อเท็จจริงของการแพร่ระบาดของโควิดเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ส่วนผู้ประกอบการในอำเภอเชียงคานบอกว่าที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต่อเนื่องมาเกือบ 2 ปีเนี่ยนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายไปได้ตอนไหนเพราะฉะนั้นถ้ามีเชียงคานแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาก็น่าจะเป็นความหวังของผู้คนน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ก็ต้องมีมาตรการคล้ายๆกันค่ะสมมติว่าใครจะเข้ามาในอำเภอเชียงคาน
อืม อืม
เข้ามาที่บริเวณริมโขงแห่งนี้ก็ต้องตรวจคัดกรองกันก่อนนะคะเพื่อควบคุมไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนี่ค่ะถนนเชียงคานที่เขาจะเต็มไปด้วยโฮมสเตย์ทุกบ้านทำโฮมสเตย์หมดเลย
ครับ อืม ครับ
และข้างล่างก็อาจจะเปิดเป็นร้านอาหารร้านค้าร้านกาแฟขายของที่ระลึกกระจุกกระจิกดูบรรยากาศตอนนี้สิคะคุณผู้ชม
ครับ
ต้องปิดบ้านปิดร้านกันไปเพราะว่าไม่มีลูกค้าจริงๆเงียบจริงๆค่ะสำหรับเชียงคานที่เคยเต็มไปด้วยสีสันค่ะ
อืมมา